บางโฉถามว่ามรรค8มีอะไรบ้างครับ มรรค8นะครับก็คือ กัมมนิโรธคามินีปฏิปทาก็คือหนทาง สู่การพ้นทุกข์นะครับคุณบางโฉมรรค8ก็จะมีอะไรบ้างสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง นะเห็นในอะไรถูกต้องในหลักอริยสัจสี่ถ้าคุณบางโฉเข้าใจหลักอริยสัจสี่คุณบางโฉติดกระดุมเม็ดแรกถูกละ สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องเห็นคือเห็นอริยสัจสี่ เห็นไหม สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบก็คือความคิดของคุณบางโฉเนี่ยความดำริเนี่ย ความคิดของคุณบางโฉโน้มเอียงเทเอียงไปฝั่งกุศล ดำริออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนทั้งหลาย สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ พูดง่ายๆก็คุณบางโฉมีคอนเทนต์ที่มันสร้างสรรค์นั่นแหละเวลาคิดอะไรนะคิดอยู่ในฝั่งกุศลกรรมบท10นะคิดในฝั่งรักษาศีล5คิดในฝั่งประพฤติปฏิบัติตนตามธรรมไม่เบียดเบียนผู้อื่น อย่างเนี้ยนะครับไม่คิดไปในทางกามพยาบาทอาฆาตมาตร้ายผู้อื่นนี่คือสัมมาสังกัปปะความดำริออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน2ข้อแล้วนะ2ข้อแรกนี้เรียกว่าปัญญา ส่วน3ข้อหลังอะไรต่อครับ สัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันตะก็คือศีล3ข้อแรกการงานชอบไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะอาชีพชอบ คุณบางโฉทำอาชีพอะไรที่ไม่ผิดหลักในกุศลกรรมบท10ไม่ผิดหลักในศีล5นี่แหละ ไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนเองไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนผู้อื่นไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนสัตว์อื่นให้เดือดร้อนทุกข์รำคาญใจเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าอาชีพนั้นเป็นอาชีพที่ชอบ หลักการก็อยู่ในกุศลกรรมบท10นะทำไม่ผิดศีลนะก็ถือว่าเป็นอาชีพชอบละ อยู่ในศีล5เรานี่แหละ การงานใดไม่เป็นไปเพื่อฆ่าชีวิตอื่นให้ล้มตุยนะการงานใดไม่เป็นไปเพื่อลักไปโลภไปโกงเขาการงานใดไม่เป็นไปเพื่อประพฤติผิดลูกผิดเมียเขาการงานใดไม่ได้เป็นไปเพื่อโกหกมดเท็จหลอกลวงเขาเห็นไหมครับการงานใดไม่เป็นไปเพื่อดื่มสุรายาเมายาเสพติดต่างๆนี่แหละก็ถือว่าอาชีพชอบเห็นไหม สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะคือส่วนของ ศีล สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะนี่ส่วนของศีลเห็นไหมปัญญา2ข้อแรก3ข้อหลังคือส่วนของศีล สมาธิคือส่วนตัวไหนทีนี้ ก็คือ สัมมาวายามะความเพียรชอบ สัมมาสตินะครับความระลึกชอบแล้วก็สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ สัมมา วายามะความเพียรชอบเราก็จะโยงไปที่สัมมาประธาน4ในโพธิปัจจยธรรม37เดี๋ยวผมไปอธิบายใน part หลังนะครับอธิบายให้คุณบังโฉเข้าใจก่อนว่ามรรค8มีอะไรบ้าง ความเพียรชอบก็คือเพียรอะไรครับสังวรประทานประหารประทานภาวนาประทานอนุรักขาประทาน เพียรระวังอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นเพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้จางคลายให้ดับลงไป นะครับเพียรสร้างกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วสร้างแล้วเนี่ยก็ให้มันเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปไหมครับนี่คือสัมมาประธาน4สัมมาวายามะความเพียรชอบ แล้วก็สัมมาสติ นะความระลึกชอบก็คือสติปัฏฐาน4กายเวทนาจิตธรรม นะ ตรงนี้เดี๋ยวไปอธิบายใน part หลังว่าเราจะนั่งสมาธิ3รู้1เห็นอย่างไรนะครับแล้วก็สัมมาสมาธิก็คืออานาปานสติอานาปานสติก็คือการฝึกสตินั่นแหละ ฝึกสติให้เกิดเป็นสมาธิเกิดขึ้นนั่นแหละ นะครับด้วยการเอา มารู้ลมเข้าลมออกมีสติระลึกรู้ลมเข้าลมออก นะหลักการเป็นอย่างนั้น เพื่อไปสู่นะครับสมาธิ นะใน9ระดับ ที่จะเกิดขึ้น กับเราในฐานะที่เราฝึกไปใช่ไหมครับ ก็คือ มี9ระดับมี ชั้น รูปสัญญาก็คือฌาน1ถึงฌานที่4และอรูปสัญญาก็คือ ระดับสูงขึ้นไปมีอะไรบ้างนะ รูปสัญญาก็คือ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนะครับฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4นะครับและอรูปนะและอรูปล่ะ นะอรูปสัญญาคืออะไรครับ ก็คือตั้งแต่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทยิตะนิโรธนะครับก็คือสมาธินั้นมี9ระดับ นะครับมี9ระดับและ สมาธิทั้ง9ระดับนั้นก็เป็นบาทฐานนะครับไปสู่มรรคผลนิพพานได้ตั้งแต่ปฐมฌานก็สามารถบรรลุได้เพราะ ตัวสมาธิและตัวปัญญาก็ต้องเดินไปด้วยกันก็คือสมถะวิปัสสนานี่แหละ เห็นไหมครับสมถะก็คือการฝึกสมาธิ นะฝึกจนเกิดเป็นอารมณ์อันเดียว ส่วนวิปัสสนาก็คือการเห็นการเกิดดับ ในหลักอริยสัจสี่เห็นการเกิดดับในจิตของจิต นะครับที่เราฝึกอานาปานสตินี่แหละ นะ ก็จะเป็นแนวทางนะครับไปสู่อะไรครับหนทางนี้ไปสู่มรรคผลนิพพานได้ ศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมมรรคมีองค์8เป็นอย่างนี้ นะครับศีลสมาธิปัญญา ก็เดินตามหลักสมถวิปัสสนา อานาปานสติพระองค์ก็ตรัสไว้ชัดเจนนะครับว่ากระทำมากกระทำบ่อยให้เป็นดุจยานเครื่องนำไปเนี่ยนะให้ทำเป็นที่ตั้งสม่ำเสมอในการฝึกปฏิบัติรู้ลมหายใจเข้าออก ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยในอิริยาบถเนี่ยได้หมดเลย นะครับ ก็ไปสู่อะไรครับ อรหันตผล ในปัจจุบันหรือว่าถ้ายังมีอุปธิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามีเห็นไหม เดินทางไปทางนี้แหละก็ต้องรู้อริยสัจสี่นะครับเดินมรรคไปตามนี้หลักการเป็นอย่างนี้นะครับ เนาะถือว่าเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นตรงนี้นะครับ